ข่อยบ่แม่นผู้ใดลูกเคยผู้ใหญ่บ้านนี่ล่ะครับ อ้าวอ้าวอ้าว
เว้ยคือร้องเพลงม่วนแท้น้อง
โอ้ย น้องเลยวะพ่อ
เออ ก็น้องเลยเนาะ
เอาจังสั้นแม่นบ่เนี่ย
เอายังสั้นแล้ว
มาแทงแทงแทง
เอาลิ้นมาลิ้นมาลิ้นมา
โอ้ยมันเบิดเลยได้ไร
โอ้ย เบิดจังไหนเนี่ยพี่ ลูกพี่ดองไม่พี่นะ
ปาด
ดองอะไรแล้วล่ะนะ
มาทานขนาด เอาสันคิวน้องนะ
ใส่ใส่ใส่ เป็นได้นะ เอาท่าปะ
จัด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 
เอ้ย อยากได้อีหลีติม่วน
ก็อยากได้หั่นแหล้วไอ้ เจ้าสิแบ่งบ่
สิแบ่งให้อยู่ แต่ว่าต้องมีข้อแม้เด้
ขอแม่ยังอีกบ่นี่
ตัวต้องเป็นเสี่ยวกับเฮา
เป็นเสี่ยว
เออ
มันแม่นบ่พ่อ
พอจังได๋เนี่ยมักห่านี่แหม่ ก็ยังว่าเสี่ยวเสี่ยว ผูกเสี่ยว
เป็นเสี่ยว
เออเป็นเสี่ยวนี่ละ
ห่วย แม่นบ่ล่ะฮึ
คันสูสิเป็นเสี่ยวกัน สูก็หาฝ้ายมาผูกแขนเอากันตั่ว
เอา เอาทางมาให้เด็ด
เออ
ใส่บาดฝ่าย
มันบ่ยาก
เอาเครือไม้นี่บ่
โอ้นี่นี่กูโอ้กูได้แล้วนี่เอา
ห่วย
อันนี้ละ
โอ้ มันแม่นบ่ เขาสิบอกว่าผมแต้มแก่บ่
มาแต้มแก้แต้มเกลือนี่เลย เสี่ยวก็คือเสี่ยว
เอาจั่งซั้นแม่นบ่
เสี่ยวอยู่ว่าม้วนน่ะ
เอา
เอาก็มา
ผูกซ้ายผูกซ้าย
ให้ขวดนี้
โอ้
ให้ขวดนี้
โอ้
ดีกวดเขาดีกวดเขา
โอ้สาธุ สาธุ
ตึ๊บ อ่า
โอ้ย เฮงเฮงเฮงมุน
เอา ใส่ละบาทนี่
ฮะเบิดแล้วบ่โอ้นี่ได้เส้นนึงเส้นนึงี
ผูกเฮาต บาทนี่
เอ้ยได้เสี่ยวกับบัดนี้ล่ะ
เที่ยวกันกับผูกกันตี
เอ้ย ไอ้กวดนี้ ไอ้กวดนี้
โอ้ย สิไข่วัวละวัวเลย
ดีกวดขา หักกันแพงกันเด้อหมอเด้อ เจิด
เอ้ย
จับมือเนี่ยนะ
หมอเสี่ยว ไอ้โง่ละกู
สนับสนุนโดย โปรตีนพืชบุญมาฟาดโก ศูนย์ แปด เก้า สี่ สอง สอง สาม สี่ เจ็ด หนึ่ง ส่งถึงบ้าน